ถามว่าดีไหมฟีมาชายน์ ไวท์ถ้า มองในเรื่องของตลาดธุรกิจแวดวงความงามนะครับก็คิดว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างที่เราไปซื้อทานต่างหากอย่างเช่นคอลลาเจน Q10 หรือว่าฟีมาชายพวกแอลกลูตาไทโอนเนี่ยพวกนี้มันต้องซื้อต่างหากแล้วก็ต้องมากินรวมๆกันหลายๆอย่างมันทำให้แพง นะครับจะซื้อของจริงของถูกของเก๊เปล่าเราก็ไม่รู้อีกนะครับแต่ของเราเนี่ยเมื่อกี้คุณเอ๋บอกแล้วว่าเราอยู่ภายใต้ของ เกเตอร์กลุ่มเกเตอร์วีเฮนนะครับก็ซึ่งรู้อยู่ว่าทั้ง ISO GMP นะครับหรือฮาลาลแม้ทั้งมาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับของเราอันนี้มั่นใจได้เลยนะครับเรื่องของอาหารผิวในนี้จะปลอดภัยและเป็นไปตามสเปคของอย.ที่กำหนดเอาไว้ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณโดสนะครับโดยเฉพาะแอลกลูตาไทโอนถือว่าอ่อนไหวมากเนื่องจากว่าเราเคยดูข่าวหนังสือพิมพ์หลายอย่างแล้วกินแอลกลูตาไทโอนมากไปไปฉีดมากไปทำให้ เกิดการอักเสบเกิดผลข้างเคียงเป็นมะเร็งผิวหนังได้ นะครับแต่ของเรานี้คืออยู่ในโดสที่อย.กำหนดนะครับและหลายท่านที่เคยกินแล้วก็เห็นผลด้วย นะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันนะครับ ฟีมาชายน์ ไวท์นะครับเวลาเราขายเนี่ยเราจะ ผมจะเน้นเรื่องของวัตถุดิบบางตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าฟีมาชายน์ ไวท์ค่อนข้างจะเยอะมากในเรื่องของ ingredient วัตถุดิบที่ใส่เข้าไป นะครับดังนั้นเราจึงจะเน้นไฮไลท์ไม่กี่ตัวนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดหมดเนี่ยผมเชื่อเถอะเดี๋ยวจะมีโจทย์คำถามหลายอย่างกลับมาเราเฉพาะที่แตกต่างหรือเป็นไฮไลท์ที่หลายหลายเจ้าอาจจะไม่มีแต่เรามีนะครับหรืออาจจะมีเหมือนเราแต่มีไม่ครบเหมือนเรานะครับเพราะทุกอย่างเนี่ยถึงแม้มี main หลักมันก็ต้องมีตัว support หรือตัวที่คอยเสริมฤทธิ์ทำให้มันเห็นประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะครับอ่ะเราตัวแรกก่อนนะครับฟีมาชายน์ ไวท์ในลองทวนกันนะเราพูดกันหลายรอบแล้ว วัตถุดิบหลักๆของฟีมาชายน์ ไวท์มีอะไรบ้างครับเอาหลักๆนะหลักๆ 1 2 3แม่สุว่าไงนะ
ให้เขาถามต่อไปอ่านที่บอกเลย
นี่ไงในกล่องมีอ่านอยู่
ในกล่องมีหลายตัวแล้วในกล่องมีหลายอย่างแล้วรู้ได้ไงว่าตัวไหนตัวหลัก
ใช่เออ
ต่อให้มีช้อยแล้วตัวไหนตัวหลัก
แต่เรารู้นะแต่เราอ่านให้
ก็จะคอลลาเจนจากปลาทะเลนะ
อ่ะ
เปลือกสน
ข้อไหนบ้างครับตัวหลักเลยเอาตัวหลักตัวแรกก่อนเลยเวลาเราขายของ
ทำให้ผิวขาวและเปลือกสนฝรั่งเศส
ไม่ใช่เปลือกสนฝรั่งเศสไม่ให้ผิวขาวครับ
เหรอ อะไรเดี๋ยว
หลักๆอะไรครับ
แอลกลูตาไทโอน
แอลกูต้า
เป็น L
กลูตาไท
กลูตาไทโอนนะครับ แอลกลูตาไทโอนเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวสารสังเคราะห์ที่ช่วยเรื่องของการลดเมลานินสีผิวทำให้ผิวดูขาวขึ้นนะครับถ้าเมลานินสีผิวแล้วเกิดการสร้างบ่อยๆสร้างบ่อยๆปุ๊บผิวเราจะดูคล้ำ ดูหม่นหมองดูไม่ขาวแต่ตรงนี้เป็นตัวช่วยยับยั้งการสร้างเมลานินสีผิวทำให้ผิวเลยดูขาวแต่ขอบอกก่อนนะครับคนที่กินแอลกลูตาไทโอนหรือกินอาหารเสริมพวกนี้เนี่ย คุณจะต้องหลีกเลี่ยงการออกแดด นะครับเพราะว่าอะไรแดดสมัยนี้ไม่เหมือนแดดสมัยก่อนแดดสมัยนี้มีทั้ง UVA UVB แล้วก็อีกไม่นานจะมี UVC นะครับถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้แดดมันค่อนข้างแรงมากมันจะมีผลกระทบโดยตรง นะครับแม้กระทั่งหลอดไฟนีออนนี่ก็เป็นลำแสง UVA ถึงบอกว่ามันก็มีผลกระทบโดยตรงกับผิวหนังเราเหมือนกัน นะครับดังนั้นนะครับถ้าเราจะขายในส่วนของแอลกลูตาไทโอหรือฟีมาชายไวท์เน้นกลุ่มเป็นคนออฟฟิศน่าจะดีกว่า และมันจะเห็นผลดีกว่าถามว่าขายกลุ่มอื่นได้ไหมก็ขายได้ผมไม่ว่าแต่ถามว่าถ้าขายปุ๊บ ออกแดดปั๊บออกแดดปั๊บถามว่ามันจะเห็นผลไหมเห็นผลช้า นะครับถ้าเราอยากขายของที่มีประสิทธิภาพและขายของได้เร็วเห็นผลได้เร็วคุณต้องเจาะกลุ่มได้คือผมยกตัวอย่างนะกลุ่มคนออฟฟิศอันนี้คุณไปขายได้เลยกลุ่มคนไม่ได้เหมือนผมเนี่ยวันหนึ่งเจอแดดแค่ตอนกลางวัน แล้วนั้นก็ไม่เคยเจอแดดเลย นะครับกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยมันทำให้ปฏิกิริยาเวลากินเข้าไปเนี่ยมันเกิดเอฟเฟกต์ได้เร็วขึ้นเกิดผลได้เร็วขึ้น นะครับแต่แอลกลูตาไทโอนที่อย.กำหนดไม่เกินเท่าไหร่ครับ ไม่เกินเท่าไหร่ครับ
นี่ของจริงแล้วนี่
ไม่เกิน
อย่าก้มเดี๋ยวเขารู้ว่าอ่าน
ไม่ใช่ครับ แอลกลูตาไทโอนกินอย่างน้อยวันหนึ่งไม่เกินเท่าไหร่ครับ
เช้าเย็น2 เม็ด
เท่าไหร่เอ่ย
เช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ด
ไม่ใช่ผมถามว่าอย.กำหนด นี้เราต้องรู้ไว้นะครับไปขายของแล้วมันเกินปะเนี่ยฉันว่าไม่เกินหรอกไม่ได้เราต้องมีข้อมูลหน่อยนึงนะครับแอลกลูตาไทโอนอย.กำหนดเท่าไหร่ครับ อันนั้นเยอะไป
500
เยอะไปแล้วครับ
380
100 มิลลิกรัมนะ200 250
250นะครับที่อย.กำหนดเอาไว้นะครับว่าห้ามกินเกินมากกว่านี้นะครับ
แล้วเม็ดหนึ่งของเราเท่าไหร่อ่ะ
เม็ดหนึ่งของเรา125ครับ
อ๋อ
ลูกสาวไง น้ำฝนน้ำฝนตอนไหน
ไม่เกิน250มิลลิกรัมนะครับอันนี้คือไม่เกินนะ โอเคไม่เกินอย.นะครับแต่ของเราเม็ดนึงจะมีอยู่ประมาณ125นะครับเรากิน2เม็ดต่อให้กิน3เม็ดก็ไม่ค่อยมีผลหรอกนะครับเพราะนี่เป็นแค่ในส่วนของมาตรฐานจริงๆแล้วเนี่ยกินก็ให้อยู่ใน ranking นี่แหละนะครับ250มิลลิกรัมตามที่อย.กำหนดดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในของแต่ละคนนั้นมันจะมีผลข้างเคียงหรือมีอะไรมีเอฟเฟกต์กับตัวแอลกลูตาไทโอนไหมแอลกลูตาไทโอนในร่างกายผลิตเองได้อยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องกินมากเกินไป นะครับเราผลิตเองได้อยู่แล้วในร่างกายแต่อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยคล้ายๆแคลเซียม นะครับแอลกลูตาไทโอนวันหนึ่งกินไม่ควรเกิน250มิลลิกรัมแต่แอลกลูตาไทโอนทุกวันนี้คนเราจะไปฉีดกันเยอะมากนะครับเข็มหนึ่งก็ประมาณ500มิลลิกรัมฉีดพร้อมน้ำเกลือเพื่อให้น้ำเกลือกระจายตัวแอลกลูตาไทโอนเข้าสู่ผิวหนังได้เร็วขึ้นแต่เอฟเฟกต์มันก็เยอะ นะครับคนที่มีความดันสูงเป็นโรคหัวใจอาจจะหน้ามืดเป็นลมหรือเกิดอาเจียนได้นั่นคือเอฟเฟกต์ นะครับแต่ฉีดงั้นผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลยโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังอะในอนาคตมันสูงมากอันนี้ไม่แนะนำนะครับให้มันตัวกินดีกว่าแต่กินต้องกินให้อยู่ในโดสที่อย.กำหนดนะครับแอลกลูตาไทโอนจะทำงานได้ดีจะต้องมีจุดจุดจุดควบคู่กันด้วย เคยบอกแล้ว หลายๆครั้งที่เราคุยเรื่องฟีมาชายไว้ครับคุณกินหลายๆยี่ห้อนะครับต้องดูก่อนว่ามันมีไอ้สามตัวนี้คอย support เป็นตัวเสริมฤทธิ์แอลกลูตาไทโอนหรือเปล่า บางเจ้าก็มีเฉพาะแอลกลูตาไทโอนมีแอลกลูตาไทโอนแต่ไม่มีไอ้สามตัวนี้หรืออาจจะมีไม่ครบ นะครับการกินแอลกลูตาไทโอนที่ดีที่สุดนะครับมันต้องมี3ตัวนี้ซึ่งอยู่ในกล่องเราด้วย เราใส่ไปด้วยนะครับเพราะเรารู้ว่าเราใส่ไปปุ๊บมันจะช่วยให้เจ้าตัวนี้ทำงานได้ดีขึ้น นะฮะ อะไรบ้างครับ3ตัว เคยบอกกันไปหลายครั้งแล้ว Q10 ไม่ใช่ครับ Q10 ก็ถือว่าเป็น main หลักแต่ไม่ใช่ตัวเสริมฤทธิ์ของแอลกลูตาไทโอน มันทำงานอย่างเดียวได้ไหมทำงานคนเดียวก็ได้แต่ถามว่าทำงานคนเดียวกับทำงานเป็นทีมไหนดีกว่ากัน
คอลลาเจนค่ะ
เป็นทีมถูกไหมฮะคอลลาเจนคือหนึ่งในนั้นครับ ถูกต้องครับ คอลลาเจนคือหนึ่งในนั้นในแอลกลูตาไทโอนแต่มีอยู่อีก2ตัวที่ขาดไม่ได้เด็ดขาด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวสารตั้งต้นในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายครับ ตัวอะไรครับ ถ้าผมเขียนตัวหน้าไปรู้เลย โอ้โหทำจริงลืมจริงไหมเนี่ยหรือแกล้งลืมกันหรือว่าเราเล่นน้องก๊อฟ
ตกใจเธอทำมือถือหาย
หายสิ ทั้ง24,000
น่า น่าหลายตังค์
อ๋อ 4S ครับ iPhone ซื้อมาไม่ถึงเดือนเลยเดือนกว่าๆ ผมคิดว่าได้เจอมั้งน่าจะได้เจอแหละ บอกเจ้าที่แล้วน่าจะได้เจอเสียดายมากเลย อ่ะเชิญต่อครับ แล้วอีก2ตัวเองนะครับนอกจากคอลลาเจนแล้วเป็นตัวเสริมอยู่ในกล่องนี่เนี่ยเป็นจุดขายแล้วนะเนี่ยเธอกินของฉันนะมีแอลกลูตาไทโอนยังมีนี่มีนี่มีนี่คอยช่วยเสริมอีก มันต้องกินยี่ห้ออื่นแล้ว ของเรามีครบในกล่องเดียว เอาจริงลืมจริงไหมเนี่ยผมว่าผมพูดฟีมาชายน์ ไวท์ไปเมื่อ 2-3 ที่นี่ ใช่ครับมีวิตอี ช่วยในการดูดซึม
บอกแล้วว่าให้ตามบ่อย
ถูกต้อง และอีกตัวหนึ่งอะไรครับเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ถูกต้องครับวิตซี
วิชีก็มีวิชีต้องคู่กัน
นะครับแอลกลูตาไทโอนจะทำงานได้ดีจะต้องมี1 2 3 คู่กัน นะครับแต่ของเรามีไหมมีครบ คุณไม่ต้องไปหาซื้อยี่ห้ออื่นฉันกินยี่ห้อนี้มีแอลกลูตาไปซื้อยี่ห้ออื่นเพื่อกินวิตอีเพื่อไปซื้อยี่ห้ออื่นเพื่อกินวิตซีไม่ต้องของเรามีครบให้อยู่ในตัวเดียวกัน นะครับแอลกลูตาไทโอนของเรา นำเข้าจาก เอาไงล่ะ แอลกลูตาไทโอนนำเข้าจาก
ญี่ปุ่นไหม
อะไรครับ ที่เดียว Q10 อ่ะ ที่เดียว Q10 ของเราคือ ถูกต้องครับเรานำเข้าจากญี่ปุ่น JP นะครับ นะฮะแอลกลูตาไทโอนเรานำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเหมือนตัว Q10 นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับอันนี้เป็นจุดขายตัวแรกอยากให้รู้ไว้ก่อนนะครับเห็นไหมเราได้1ตัวแต่เรารู้อีก3ตัวในกล่องด้วยว่าเป็นตัวเสริมฤทธิ์ นะครับตัวที่2แอลกลูตาไทโอนทำให้อะไรผิวขาวถูกไหมฮะผิวขาวอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้จืด ซีด นะครับจืดซีดไป นะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งจะทำงานคู่กับแอลกลูตาไทโอนด้วยแต่เป็น main หลักนะไม่ใช่ตัวเสริมแอลกลูตาไทโอน แยกต่างหากแอลกลูตาไทโอนทำให้ผิวขาวแต่ไอ้ตัวนี้มันทำให้ผิวดู ใสครับ ขาวก็ใสเหมือนกันนะขาวก็ขาวใสก็ใสนะ ตัวนี้ในครีมการนิเย่แล้วก็อีกหลายๆยี่ห้อเริ่มเอาไปใส่แล้วนะฮะเอาไปใส่ใช่ถูกต้องครับ ที่แม่สู่บอกคือเปลือกสน ฝรั่งเศส นะครับมันเป็นเปลือกสนฝรั่งเศสชื่อบอกแล้วว่ามาจาก ใช่ไม่ใช่เปลือกสนแถวประจวบหรือสวนสนอันนั้นไม่ใช่นะครับคนละพันธุ์กันนะครับเปลือกสนที่ยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในภูมิที่ค่อนข้างหนาว นะครับดังนั้นเนี่ยสารต่างๆของมันเนี่ยมันจะมีตัวเขาเรียกว่า ช่วยหล่อเลี้ยงลำต้นมันหนักไม่ให้แห้งไม่ให้เหี่ยวนะครับดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ทางชาวยุโรปก็จึงเอาเปลือกสนฝรั่งเศสมาลองวิจัยดูและรู้ว่ามันมีสารในการช่วยไปเร่งปฏิกิริยาคู่กับเมลานินตัวลดการสร้างเมลานินสีผิวทำให้ผิวเราดูสดใส ผิวดูมีออร่าเหมือนมีออร่านะครับประมาณนั้น
ช่วยไม่ให้สร้างเหรอ
เนี่ยตัวแอลกลูตาไทโอนช่วยไม่ให้เมลานินเนี่ยสร้างมากเกินไปแต่ในส่วนของเปลือกสนฝรั่งเศสเนี่ยหลังจากแอลกลูตาไทโอนช่วยไม่ให้สร้างมากเกินไปปุ๊บมันจะเข้าไปช่วยเสริมตัวเรื่องทำให้ผิวมันดูผ่องขึ้นดูมีน้ำมีนวลขึ้น นะครับเปลือกสนฝรั่งเศสนำเข้าจากฝรั่งเศสทำให้ผิวใสนะครับแอลกลูตาผิวขาวเปลือกสนฝรั่งเศสทำให้ผิวใสไม่ต้องไปยี่ห้ออื่นแล้วมีตัวเสริมมีตัวเพิ่มทำให้ผิวใสอีก นะครับไม่ต้องไปกินที่ไหนแล้ว นะนี่คือเมนหลัก2ตัวและตัวสุดท้ายคือ ยังไม่ใช่ครับ ตัวสุดท้ายคือ Q10 นะครับ Q10 ถือว่าเป็นราชาอาหารเสริมเรื่องของผิวพรรณถูกไหม นะครับ Q10 ของเราใส่ไปกี่มิลลิกรัมครับ ในกล่องใส่กี่มิลลิกรัมครับ Q10 โอ้โหขนาดมีกล่องอยู่ในมือเนาะ
10 มิลลิกรัม 10 มิลลิกรัม
กล่องอยู่ในมือแต่หากัน
ตัว
ตัวมันอย่างกับมด
มองไม่เห็นตัวกระจี๊ด
Q10 มี10มิลลิกรัม
ตายาแก่แล้ว
นะครับมี10มิลลิกรัมเห็นไหมแอลกลูตาไทโอนทำให้ผิวขาวเปลือกสนฝรั่งเศสทำให้ผิวใส Q10 ยังช่วยปรับโครงสร้างของผิวเราให้ดูเรียบเนียนไม่มีรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ให้ดูอ่อนกว่าวัยเห็นไหมครับ3ตัวนี้ถือเป็นโอ้โหสุดยอดเรื่องของผิวพรรณแล้วนะแต่3ตัวนี้ก็ยังมีตัวอีก1 2 3ตัวเสริมวิตอีวิตซีคอลลาเจนก็ถือว่าสุดยอดเรื่องของผิวพรรณ ถูกไหมฮะวิตอีเร่งการดูดซึมวิตซีเป็นสารตั้งต้นของการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายไม่ให้เกิดรอยเหี่ยวย่นนะครับคอลลาเจนทำให้ผิวชุ่มชื้น แค่นี้ครบชุดแล้วครับ ในการดูแลผิวพรรณ ไม่ต้องไปหาที่ไหนอีกแล้ว นะครับของเรามีให้อยู่ในกล่องครบเลยดังนั้นวันนี้นะครับอยากดูแลผิวพรรณให้ดีขึ้นไร้ฝ้าไร้กระหรือไร้ริ้วรอยบนใบหน้าให้ผิวดูขาวผิวดูใส ดูมีน้ำมีนวล